นี่ก็เป็นเรืออีกลำนึงนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เรือแต่ละลำนะคะ เขาให้ขึ้นไปชมข้างในได้นะคะ
Ja, open
อืม อันนี้เราขึ้นมาดูเรือลำนี้ บนเรือลำนี้เขามีเบียร์ขายด้วย
Rum, ne?
ถ้ามาถึงตรงนี้นะคะ จะเป็นเวทีค่ะ เราก็จะมีการแสดง ส่วนมากจะเป็นร้องเพลงเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซุ้มขายเบียร์จะเยอะ อันนี้เรือประมงนะคะ มีอวนมีอะไรอยู่ข้างบน ทุกคนคะ อันนี้เป็นเรือรบนะคะ เรือรบเยอรมันค่ะ ถ้าจะขึ้นไปข้างบนก็ต้องใส่หน้ากากค่ะ ใส่หน้ากากอนามัยถึงเขาถึงจะให้ขึ้นนะคะ พวกที่งานงานแบบนี้นะคะ ที่เยอรมันจะไม่ค่อยมีอะไรแบบขายเหมือนประเทศไทยบ้านเรานะคะ เขาจะมีแบบพวกไอติมแล้วก็พวกแบบเนี่ยค่ะปลาโป่งแบบนี้นะคะ พวกเบียร์ซุ้มเบียร์อย่างเงี้ยค่ะ ซุ้มเบียร์ แล้วก็ขายพวกของกินก็ไส้กรอกอะไร อันนี้ของเล่นเด็กนะคะ เป็น เป็นที่หมุนหมุน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนม้าหมุนนะเนาะ แต่ไม่ใช่ อันนี้จะขึ้นไปข้างบนนะคะ
ค่ะเพื่อนๆคะเนื่องจากข้างบนเรือรบนะคะไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะคะเราก็เลยถ่ายเป็นภาพนิ่งมาให้ดูแทนนะคะ อันนี้ก็เหมือนเป็นเป็นปืนนะคะเหมือนปืนกลใหญ่อะค่ะเอาไว้ใส่ ลูกปืนหลายๆลูกข้างในนะคะ อันนี้ก็เป็นปืนปืนอีกกระบอกหนึ่งนะคะที่อยู่บนเรือค่ะ เป็นเหมือนปืนใหญ่เหมือนกันค่ะ เปิดเข้าไปข้างในอะค่ะก็จะเป็นเหมือนเหมือนเป็นฐานนั่งให้ยิงนะคะ อันนี้มองจากบนเรือนะคะฝั่งนู้นค่ะก็ที่จะมีเครื่องเล่นนะคะ ชิงช้าสวรรค์เครื่องเล่นต่างๆอยู่ฝั่งนู้นค่ะ อันนี้เขาประดับตกแต่งนะคะธงชาติธงอะไรไว้ค่ะ มองมาข้างล่างก็จะมีเรือคอยตรวจตานะคะเผื่อมีอุบัติเหตุมีอะไรก็จะขับเรือคอยตรวจตาค่ะ อันนี้เป็นทางเดินนะคะที่เราจะเดินไปข้างหลังค่ะ ไม่ใช่ข้างหลังค่ะเดินไปข้างหน้าค่ะ ข้างหน้าเรือค่ะ อันนี้เป็นเรือสำรองค่ะเป็นเรือเล็กค่ะ จะแขวนไว้อยู่ข้างข้างเรือรบค่ะ อันนี้ก็เป็นตุ๊กตานะคะที่เขาไว้ฝึกไว้ฝึกเขาจะโยนตุ๊กตาอันนี้นะคะลงลงในน้ำค่ะเวลาเรือแล่นนะคะ โยนตุ๊กตานี้ลงในน้ำแล้วก็จะให้ทหารเรือนะคะ มองมองหา เป็นเป็นการสมมติว่ามีคนตกเรือค่ะแล้วเขาก็จะทำการช่วยเหลือค่ะ อันนี้เป็นข้างหน้า ข้างหน้าเรือแล้วนะคะที่มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ค่ะเป็นสวนข้างหน้าเรือแล้วค่ะ ก็ไม่กว้างมากไม่ใหญ่มากค่ะ
ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะเดินไปทางฝั่งนู้นนะคะข้ามสะพานนี้นะคะ เนี่ยนะคะข้ามสะพานนี้ไปดู ว่าตรงฝั่งนู้นมีอะไรกันนะคะ